สวัสดีครับ ผมนายธีรพาส วันนี้นะครับจะพาพี่น้องเกษตรกรมาชมแปลงอ้อยนะครับ อยู่ที่ บ้านหนองสาลาตำบลวังหิน อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เกษตรกรนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์แล้วเป็นยังไง ขอเชิญพบกับ คุณพ่อชื่อ
ทองหินครับ
คุณพ่อทวินนะครับ แล้วได้รู้จักกับทีมงานยูนิไลฟ์ยังไงครับ
อ๋ออันนี้คือเขาแนะนำมาอีกทีครับ
แนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้ว
ครับ ก็
ประทับใจขนาดไหนครับที่ใช้ลงไปแล้ว
โอ้อ้อยมันงามมากๆเลยครับ กอหนึ่งก็ได้ประมาณตก20 ลำอะครับ ความยาวก็ประมาณ3.50 เมตร ต่อหนึ่งข้อเนี่ยมันลำนึงมีประมาณ30 ข้อครับ
เสียงบอกว่าคนงานตัดอ้อยนี่ว่า
ลอง
ร้องนะครับ
ว่ามันยาวเกิน
ยาวเกิน
อ้อยธรรมดา
นะครับ แล้วที่ตัดไปประมาณ1ไร่นะครับ ได้ไปกี่รถครับ
3 คันรถครับรถละ11 ตันครับ
ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ33ตันต่อไร่
ครับครับครับผม
นะครับ ก็แปลงนี้ก็ใช้ปุ๋ยยูโอนิกทั้งแปลงเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ใช้ควบคู่กับเทคนิคแบบชาวบ้านก็คือเน้นปุ๋ยคอกแล้วก็มาเอาปุ๋ยยูนิไลฟ์เสริมเข้าไป
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ก็ปรากฏว่าอ้อยงามอย่างที่เห็นเลยนะครับ
ครับผม
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ลักษณะดินที่เราปลูกนะครับ เป็นดินประเภทไหนครับ
นั่นดินบนทรายครับ
ดิน
ดินเหลืองบนทรายครับ
ครับดินร่วนเหลืองปนทรายเนาะ
ครับผม
นะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยโยนิกลงไปแล้วนะครับ สภาพดินเป็นไงบ้างครับ
โอ้ล้วนใหญ่เลยครับแล้วก็ดินปุ๋ยเนี่ยออกดินดำเลยครับ
ดินดำเลย
รากอ้อยเนี่ยขึ้นมากินบนดินเลยครับขึ้นมาเห็นขาวๆที่เห็นเลยครับ
หลังจากที่ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ยดินเราดีขึ้น
ครับดีขึ้นครับ
ราก อ้อยดูว่ามากขึ้น
ครับผม
นะครับ แล้วความเขียวของอ้อยเป็นไงครับ
โอ้เขียวมากเลยครับ ทุกวันนี้ยังเขียวอยู่เนี่ยก็ตัดขนาดตัดไปยังเขียวอยู่เลย
ถ้าข้องใจยังไงก็ปรึกษาได้เนาะนะครับให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับ
ครับผมได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดินดีนะครับ หรือในเรื่องของผลผลิตนะครับ
ครับ
อ้อยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ปรึกษาพ่อได้เลยนะครับ
ครับ ไม่เชื่อมาดูได้เลยครับต้นมาดูที่ดีได้เลย ไอ้คุยไปก็ยังว่าไม่เห็นของจริง
ครับท้าพิสูจน์
ครับ
ท้าพิสูจน์
มาได้เลยครับ ทุกเวลา หลับปลุกได้นะครับ
<laughs>
ถ้าใครสนใจนะครับมาติดต่อที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยนี้ผมใช้อยู่ประจำ
ครับ
นะ
พ่อมีเบอร์โทรไหมบอกเบอร์โทร
มีครับมีครับ
เบอร์ครับ
ติดต่อผม082 2แล้วก็4 3 ตัว และกระท้าย1187ครับผมชื่อทวินจันตีครับ
อีกเบอร์หนึ่งครับ
098 181 1036